Roithai Idea.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมแอมปติญญานะครับในรอยไทยไอเดียครับวันนี้นะครับภารกิจอาหารสำหรับปาร์ตี้ครับทำไปสนุกไปชิมไปด้วยต้องเมนูนี้เลยครับหมูย่างซอสกระเพราครับเดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเราต้องเอารอยไทยซอสกระเพรานะครับใส่ไปในกะทิครับโอ้โหสีน่ารับประทานมากเลยนะฮะ พอใส่กับน้ำกะทิก็เปรียบเสมือนน้ำต้มยำเลยนะครับผมคุณผู้ชมคราวนี้นะครับเราก็เอาเนื้อหมูที่เสียบไม้แล้วมาเรียงไว้ในจานก่อน หลังจากนี้เนี่ยนะครับเราก็เอาน้ำเนี่ยที่เราทำไว้นะครับราดลงไปเลยครับพักไว้15นาทีครับหลังจากนั้นเนี่ยเรานำแปรงครับทาลงไปที่กระทะแค่พอมันนะครับอย่าให้มีน้ำมันอยู่ในกระทะนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นำหมูที่เราหมักไว้นี่ลงไปย่างเลยครับ ตอนนี้เริ่มสุกแล้วครับ เอาละครับเรามาเริ่มจัดจานกันเลยดีกว่าครับ อันนี้นะครับเป็นผักเคียงครับเสิร์ฟพร้อมกับหมูย่างซอสกระเพราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจอาหารสำหรับปาร์ตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เลยครับเมนูหมูย่างซอสกระเพราครับคุณผู้ชมลองทำทานดูนะครับเอาเป็นว่าครั้งหน้านะครับแอมจะทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามกับรอยไทยไอเดียครับสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
Roithai Idea
Ampolfood.